ค่ะ เปิดประชุมในส่วนของตลาดอนุพันธ์นะคะ ในส่วนของตัว Safety Index Future เนี่ย วันนี้มองแนวโน้มน่าจะกลับมาผันผวนอิงทางบวกก็ยังลุ้นว่าจะกลับไปทดสอบระดับ เก้าร้อยสิบ จุดได้อีกครั้ง ทั้งนี้เนี่ยถ้าดูในส่วนของปัจจัยในต่างประเทศเองก็ยังไม่ได้เห็นอะไรที่เลวร้ายลงออกมา โดยที่ในส่วนของ นายบารักโอบามาเองเนี่ยยังให้ความหวังกับตลาดในเรื่องของการเจรจา ของสภาคองเกรสเพื่อหลีกเลี่ยงภาวะหน้าผาทางการคลังขณะที่ตัวเลขเศรษฐกิจที่ต้องติดตามในวันนี้ก็น่าจะเป็นในส่วนของ ตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรในเดือนพฤศจิกายน ซึ่งคาดว่าจะเพิ่มขึ้นประมาณ หนึ่งแสน ตำแหน่ง แต่ว่าในส่วนของอัตราการว่างงานยังทรงตัวที่ระดับ เจ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจะมีการรายงานออกมาในวันศุกร์ ส่วนในเรื่องของเม็ดเงินเนี่ยยังคงไหลเข้ามาซื้อในฝั่งของหุ้นแล้วก็ในส่วนของตลาดอนุพันธ์อย่างต่อเนื่อง ก็น่าจะยังช่วยประคอง ดาวไซด์ของตัว เอส ห้าศูนย์ แซด หนึ่งสอง ไว้ได้ ทั้งนี้เนี่ยมองว่าการแกว่งตัวผันผวนระหว่างวันแล้วก็ในจังหวะที่ย่อตัวลงมาบริเวณ เก้าร้อย จุดยัง สามารถเข้าไปเปิดสถานะรองได้ส่วนสถานะรองเดิมเนี่ยอาจจะทยอยทำกำไรบางส่วนที่บริเวณ เก้าร้อยสิบ จุด แล้วก็ตัดขาดทุนถ้าหากว่าหลุดระดับ แปดร้อยเก้าสิบห้า จุดลงมา ส่วน Gold Future เนี่ยมองวันนี้แนวโน้มน่าจะเห็นการแกว่งตัวลงต่อตามทิศทางของราคาทองคำสปอต ทางนี้เนี่ยหลังจากที่หลุดระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เหรียญลงมา แล้วก็ลงไปทำจุดต่ำสุดในรอบหนึ่งเดือนบริเวณ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบสี่ เหรียญเมื่อคืนนี้ ท่ามกลางความไม่ชัดเจนในเรื่องของการเจรจาหาทางหลีกเลี่ยง Fiscal Cliff แล้วก็มีการปรับลดแนวโน้มทองคำปี สองพันสิบสาม ลงมาจาก Goldman Sachs โดย มีการคาดการณ์ว่าในเรื่องของราคาทองคำเนี่ยมีแนวโน้มที่จะเปลี่ยนแปลงไปในปีหน้า โดยในส่วนของ ตัวราคาทองคำสปอตเนี่ยตัว Goldman Sachs คาดการณ์ว่าในช่วง สิบสอง เดือนข้างหน้าเนี่ยน่าจะอยู่ที่ระดับประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญต่อออนซ์ แล้วก็มองราคาทองคำในปี สองพันสิบสี่ อยู่ที่ระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เหรียญ ทั้งนี้เนี่ยในส่วนของแนวโน้มที่จะเปลี่ยนแปลงไปในปีหน้าเนี่ยมองในเรื่องของอัตราดอกเบี้ยที่แท้จริงปรับสูงขึ้น แล้วก็ในเรื่องของเศรษฐกิจ ที่คาดว่าจะเติบโตอย่างแข็งแกร่ง แล้วก็มองว่าปัจจัยเหล่านี้น่าจะบดบังแรงบวกที่มีต่อราคาทองคำโดยได้รับแรงหนุนจากในเรื่องของมาตรการ คิว อี สาม ส่วน ในช่วงสั้นเนี่ยมองว่าการเข้าซื้อของ นักนักลงทุนใน ตลาดปัจจุบันแล้วก็มองในส่วนของการเข้าซื้อของธนาคารกลางเนี่ยอาจจะเป็นแรงหนุนอยู่บางส่วนแต่ว่าตัวดอลลาร์สหรัฐเองที่กลับมาแข็งค่าแล้วก็สัญญาณทางเทคนิคเนี่ยยังคงเป็นแรงกดดันให้ มีโอกาสไหลลงต่อไปทดสอบระดับประมาณ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบ แล้วก็ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบหก เหรียญในเบื้องต้น ส่วน จี เอฟ แซด สิบสอง เนี่ยมีแนวโน้มที่จะเปิดลงไปที่บริเวณ สองหมื่นสี่พันแปดร้อย บาทในวันนี้ แล้วก็มีแนวโน้มจะอ่อนค่าลงต่อไปทดสอบโลในช่วงก่อนหน้านี้ที่บริเวณ สองหมื่นสี่พันหกร้อยแปดสิบ บาท ดังนั้นเนี่ยในระยะสั้นยังเน้นกลับมาเก็งกำไรในฝั่ง short ตัว จี เอฟ แซด สิบสอง ทั้งนี้ให้ทยอยรับรู้กำไรบางส่วนแถว สองหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย บาท แล้วก็ตัดขาดทุนถ้าหากว่าปรับตัวขึ้นไปยืนเหนือระดับ สองหมื่นห้าพัน บาทได้อีกครั้ง สำหรับในส่วนของ Brent Crude Oil Future เนี่ยมองแนวโน้มน่าจะเห็นการอ่อนตัวลงตามทิศทางของราคาน้ำมันดิบ Brent ที่ ปรับตัวลงมาจากแรงกดดันในเรื่องของข้อมูลเศรษฐกิจจากฝั่งสหรัฐแล้วก็ยูโรโซนที่อ่อนแอ ทั้งนี้เนี่ยยังมองมีโอกาสจะลงทดสอบระดับ หนึ่งร้อยแปด แล้วก็ หนึ่งร้อยเจ็ด เหรียญได้อีกครั้ง โดยในส่วนของรายงานตัวเลขการจ้างงานในภาคเอกชนของสหรัฐที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นเพียง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน ตำแหน่งในเดือนพฤศจิกายน ซึ่งต่ำกว่าตัวเลขที่คาดการเอาไว้ที่ระดับ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน ตำแหน่ง โดยเป็นการรายงานจากในส่วนของ เอ ดี พี แล้วก็ ตัวเลขยอดค้าปลีกในยูโรโซนที่ดิ่งลง ครั้งใหญ่สุดนับตั้งแต่เดือนเมษายนสำหรับตัวเลขในเดือน ตุลาคมเนี่ยก็เป็นแรงกดดันให้นักลงทุนขายทำกำไรออกมาในส่วนของตัว น้ำมันดิบเบรนท์ ส่วนตัวเลขสต็อกน้ำมันดิบในสหรัฐที่มีการคาดการณ์กันก่อนหน้านี้ว่าน่าจะปรับตัวเพิ่มขึ้นประมาณ หนึ่งแสน ล้านบาร์เรล แต่ว่าออกมาเนี่ยเป็นการดิ่งลงกว่า สองจุดสามหก ล้านบาร์เรลสำหรับ ในส่วนของสต็อกน้ำมันดิบประจำสัปดาห์สิ้นสุดวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน ก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่เป็นแรงกดดันต่อทิศทางของราคาน้ำมันดิบ ก็ยังคงต้องติดตามในส่วนของตัวเลขเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐในคืนนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวเลข ผู้ขอรับสวัสดิการว่างงาน แล้วก็ในวันศุกร์เนี่ยจะมีตัวเลขในส่วนของ การจ้างงานนอกภาคเอกชนก็คงจะต้องดูว่าจะมีทิศทางออกมา เช่นไร นอกจากนี้เนี่ยในส่วนของการประชุม อี ซี บี เนี่ยก็น่าจะส่งผลให้ ในส่วนของค่าเงินดอลลาร์สหรัฐเนี่ยอาจจะ กลับมาผันผวนหลังจากที่มีการดีดกลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ส่วน บี อาร์ แซด สิบสอง เนี่ยมองแนวโน้ม หลังจากหลุดระดับ สามพันสามร้อยแปดสิบ บาทลงมาเนี่ยมีแนวโน้มที่จะปรับตัวลงทดสอบระดับ สามพันสามร้อยห้าสิบ แล้วก็ สามพันสามร้อย บาทได้ต่อไป ดังนั้นเนี่ยให้กลับมา Trading Short บี อาร์ แซด สิบสอง โดยตัดขาดทุนที่ระดับ สามพันสี่ร้อย บาท สำหรับในส่วนของ ยู เอส ดี Future เนี่ยเรามองแนวโน้มน่าจะยังผันผวนอยู่ในกรอบจำกัด ต่อไปในวันนี้ โดยถ้าดูในส่วนของค่าเงินบาทเมื่อเทียบกับดอลลาร์สหรัฐเนี่ยน่าจะแกว่งตัวอยู่ในกรอบประมาณ สามสิบจุดหกศูนย์ ถึง สามสิบจุดเจ็ดศูนย์ บาท ทั้งนี้เนี่ยก็ยังต้องรอติดตามในส่วนของตัวเลขภาคแรงงานของสหรัฐที่ถ้าหากว่าออกมาไม่ค่อยดีเนี่ยอาจจะทำให้ดอลลาร์สหรัฐเนี่ยอ่อนค่าลงจากความคาดหวังในเรื่องของการดำเนินนโยบายในเรื่องของมาตรการ คิว อี สาม ต่อไป แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยดอลลาร์สหรัฐก็มีโอกาสที่จะแข็งค่าได้เช่นกันหลังจากความไม่แน่นอนในเรื่องของ ภาวะ Fiscal Cliff ก็ยังคงต้องติดตามในส่วนของตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐแล้วก็ในเรื่องของการเจรจาของสภาคองเกรสต่อ ส่วนค่าเงินบาทเนี่ย ได้รับแรงหนุนจากในส่วนของ Fund Flow ที่ไหลเข้ามาทั้งในฝั่งตลาดตราสารหนี้แล้วก็ในตลาดหุ้นบ้านเรา ดังนั้นเนี่ยจึงมองว่าตัว ยู เอส ดี แซด สิบสอง น่าจะแกว่งตัวอยู่ในกรอบประมาณ สามสิบจุดเจ็ดศูนย์ ถึง สามสิบจุดแปดศูนย์ บาท เน้นเป็นการ trading ขึ้นขายลงซื้อในกรอบดังกล่าว ปิดการประชุมในส่วนของตลาดอนุพันธ์ค่ะ